ถึก
โอ้ยใครเนี่ย
ไม่ให้นะค่าหัวนะ เอ๊ะ
Sometimes you're the catch.
เอ๊ะมาตัวได้ด้วย
อย่าลืมมาดูสตรีมไลฟ์สดที่ทวิตทีวีช่อง zynchromole
1 minute later.
โดดเข้านี้ได้ปะอ้าวไม่เป็นไร
กูโดดไปแล้ว
ไม่เอาตัวที่แปะระเบิดสิหมายถึงให้เอาตัวที่แปะระเบิด
โอ้ย แปดน้องนะไม่ปล่อย ว่า ทำดีหวังผลสุด
ตัวโคตรเหี้ยเลย
เดินยา
ใกล้ใกล้ นี่ล่ะ
Boom, bam, ba bada bop, boom, pow. Sing, sing, sing.
Bye, have a great time.
อุ้ยสวย การเนอร์เซฟจัด
ลากมาพี่หญิงลีลากมา
เอล
เกินพิวหน่อยเกิน
นี่เพนต้าใครเอาเพนต้าไป แล้วกูเล่นอะไรเดี๋ยวขวาด่าเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันหลุดเร็วจัง
พอดีกูบ้าบ้าสุด บ้าจัด
มึงฮิวไหม
เฮ้ยทำไมมันหลุดอันติไปเร็วจัง
อุ้ย
อ๋อมันมีระฆัง
โดนระเบิดโดนระเบิดเอ้าทำไมระเบิดมันไปเล็งตัวใหญ่
เกียวินบอล
เอา
เดี๋ยวดีไม่อยู่
เฮ้ยลืมกดสัญญา
โอ้ยไม่มี damage
ตรงนี้ damage มันน้อยอ่ะ
เอ้าเหยียบแถบ
สิงเวทอุบาท โอ้สิงเวทอุบาท
กูโดนขังอีกไม่ได้
W
อีกไม่ออก
W
มีธรรมดาบ้าง
อ้าว
อ้าว
อ้าวเปิดศึกอ่ะ อะไรวะวินเบลวินเบล
อะไรของมัน
ก็เข้ามาเปิดถูกแล้ว
งานนี้ระวัง
เว้ย พี่หญิงลี
สวยมาก คิดมึงก็ดีไปที่โผล่ได้เลย
ว้ายโอ๊ต W W ปัง โซน่าโซน่าโซน่า อุ้ย
ไม่แฟดนี้ โอ้ยวินวอร์ดกินหมดอีก
ระเบิดตัวเยอะมากเลยอะปัง
แค่ลี่อยู่ข้างหลังไม่เป็นไร พัดเอ้ย
เปิดเสียงที่ร้านอุ้ย
เอาไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ลุมแต่กูคนทำ damage อะคืออีพิงอีสัส
<laughs>
บ้าแล้วพวกมึงอะ พูดออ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 ดนี่เป็นอะไร
I am under the water.
เฮ้ย
มีวอร์ดไหมปักวอร์ดให้หน่อยได้ไหม
มีแต่บอร์ดฟ้า
ปักวอร์ดลงพื้นหน่อยนึง กดมิคาเอลเหรอ กดใส่มึงเลยอะจัด
Rules are made to be broken. Like buildings. Or people.
อุ้ยตายเลย อยากยิงก็อยากยิงแฟดยิงแม่งเลย
หน้า หน้าอันติใส่กู
คุณต้า
มีตัวทองชอบ
อิโซน่าอย่าหนี
บาปน่ากลัว
อย่ายอมคุณต้ากูไม่เอาไม่เอา
ว้าย
อย่าโจบไอ้เหี้ย เหี้ย กู report ไม่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ยอมให้เพนต้า ผมครับ
ตุน
ไอ้สัตว์นี่พิษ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 ครับไอ้สัตว์เมียงถามเมียงรู้พิกัด